สวัสดีครับเฮียแซมครับ ที อาร์ คาเสรีไทย 73 วันนี้จะพาไปทดสอบ TOYOTA ALTIS นะครับ คันนี้เป็น New ALTIS บอกได้เลยว่า TOYOTA ALTIS รุ่นนี้ คันนี้ยอดเยี่ยมมากครับ เป็นรถที่ขายดีที่สุดของบริษัท ที อาร์ คาและเป็นรุ่นที่ใช้งานดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบกันดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ TOYOTA ALTIS คันนี้เป็นปี 2015 นะครับ ราคารถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ 829,000 บาท วันนี้บริษัท ที อาร์ คาร์นำมาจำหน่ายในราคาที่ 339,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันว่าสวยงามขนาดไหน เปิดห้องเครื่องมาครับ สภาพเครื่องยนต์ สวยงามมาก พลาสติกทุกอย่างยังคงเดิมนะครับเราจะเห็นเลข 3 ด้านหน้านะครับ ตรงนี้อยู่ชัดเจนมาก และที่สำคัญด้านซ้ายนะครับ จะเป็น 3L นะครับ โค้ดทุกอย่างยังคงเดิม และด้านขวานะครับ จะเป็น 3R นะครับ 3R นะครับ ชัดเจนคมดูสวยงาม และที่สำคัญนะครับ เครื่องยนต์ดูสวยแห้งสนิท และพลาสติกด้านหน้ายังสวย เรียกว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมาก น็อตด้านข้างนะครับ ด้านแก้มไม่มีถอดขยับทุกอย่างยังคงเดิม มองเข้าไปถึงซอกในน็อตทุกอย่างเดิมๆหมด และน็อตฝากระโปรงก็ยังดูโอเค เรียบรูดขึ้นมานะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างยังคงอยู่ชัดเจน และที่สำคัญตาโตโยต้ายังอยู่ ฉนวนกันความร้อนคงสภาพการใช้งานมา แต่ยังอยู่ในสภาพดี บอกได้เลยว่า TOYOTA ALTIS คันนี้น่าใช้งานมากครับคันนี้เป็นเครื่อง 1,600 ซีซี กำลังเร่งเนี่ยโอเค อัตราการเร่งอยู่ในเกณฑ์ดีเลยครับ และที่สำคัญเขาบอกว่ารถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมาก เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ อัตราการเร่งตอนขับรู้สึกว่าสบายมากเลย พวงมาลัยจับกระชับมือลงเนินสัมผัสได้ว่าโอเค ช่วงล่างนิ่มนวล เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ออกถนนใหญ่กัน ระบบช่วงล่างสัมผัสได้ว่านุ่มนวล ขับสบายมั่นใจได้ การเข้าโค้งมั่นใจได้ การขึ้นเนิน โอเคยอดเยี่ยมมากครับ TOYOTA ALTIS คันนี้ เป็นกำลังเครื่องที่ 122 แรงม้า ถือว่าให้กำลังที่ดีมากครับ เกียร์มีความนุ่มนวล การสลับของเกียร์แทบสัมผัสไม่รู้สึกได้ ของการเปลี่ยนเกียร์ให้ความนุ่มนวล เบาะหนังก็นั่งสบายครับ เดี๋ยวเรากำลังเข้าโค้งกันนะครับ เข้าโค้งแบบไม่ต้องแตะเบรกเข้าได้อย่างสบายใจและมั่นใจได้ครับ ในสไตล์ของ Toyota และที่สำคัญรถรุ่นนี้ดูแลรักษาง่าย อะไหล่มีเยอะมาก ลูกค้ามั่นใจได้ใช้แล้ว ตอบโจทย์ได้ทุกการทุกเส้นทางในการเดินทาง สภาพภายในรถได้เป็นเบาะหนังและคอนโซลดีไซน์ใหม่ และที่สำคัญมีเป็นลายไม้นะครับ ให้ความสวยงาม ระบบที่ให้มามั่นใจได้ครับ มีระบบถุงลมนิรภัยด้านหน้าคนขับ ให้ความปลอดภัย และที่สำคัญเป็นแหลกไฟฟ้า ซึ่งเป็นตามน้ำหนักตัวรถ ถ้ารถเคลื่อนที่พวงมาลัยก็จะเบาลง ระบบเสียง ระบบแอร์ต่างๆ การใช้งานสะดวกสบายมาก สามารถปรับได้ง่าย นุ่มนวล ความเย็นของแอร์ก็สัมผัสได้ดี การเดินทางมาบริษัท ที.อาร์.คาร์ สะดวกสบายมากครับ พอลูกค้าจากเดอะมอลล์บางกะปิขึ้นมาเห็นปากทางเสรีไทย 73 เราถัดมาเพียง 150 เมตร จะมีองค์แม่มณีองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้า จากการทดสอบ Toyota ALTIS 1.6G คันนี้บอกได้เลยว่าขับยอดเยี่ยมมาก และที่สำคัญอัตราการเร่งทุกอย่างประทับใจมากครับ หากสนใจรถสวยๆ สภาพดีๆ เรามีให้เลือกมากมายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม คลิปหน้าเราจะมีรถดีๆ มานำเสนอกันครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ